โอ้โห เนื้อเสืองาม นี่
ต้องแบบนี้เนื้อเสือมันค่อยน่ากินพี่น้องเอ้ย
เออเฮ็ดเป็นคำ บางๆใช่ไหม นี่ละแซ่บๆกันพี่น้องเอ้ย โอ้สีสันงามเลย เนื้อเสือก่อน มื้อนี้กินเนื้อเสือล้วนๆเลยแม่
จ้ะ
เอาล้วนๆเลยเนาะ
อ่อมแซ่บ
แม่น
บ่ต้องใส่ขมเลยมื้อนี้ผักใส่ก็พอแล้วกับต้นหอม
อ่อมแบบสไตล์บ้านเฮาน่ะ
จ้ะ
ต้องแบบนี้
เอารสชาติแค่อำลำก็พอ
มื้อนี้หากินใกล้บ้านจ้ามื้อนี้
เก็บผักยังแล้วแม่ ฮะ
ยอดผักไส้อ่อนอัวรั่วอยู่พ่อเอ้ย
โอ้ยเนาะ ย้อนความหิวพามาครับผมแดดร้อนตอนนี้ก็จัดไปครับพูน
<laughs> โอ้
เอาได้พัก
นี่ละ
ได้ผักใส่เดี๋ยว เดี๋ยวเพนยังกินค่อยว่ากันเนาะแม่เนาะ
จ้าเบิ่งแน่งามงามพี่น้องเอ้ย
ปลูกเองเด้นี่
<laughs>
นี่แหละขางหัวนี่แหละแนวแซ่บเอาพุ่นอยู่ข้างล่างก็หลายอยู่นะแม่
จ้า น
เอาสำหรับเครื่องปรุง
ี่ผักเครื่องปรุงเอ็นุ่งกับตำพริกใส่หอมแดงใบมะกรูดตะไคร้ค่ะ ต้นหอมกับผัก ใส่ นะ ไปลงมือจ้ะ
ของแท้ของแท้
นี่น้ำซุปเดือดแล้วฮะกะ
จัดเลย
ลงเลยค่ะตะไคร้ตำพริกไว้ใส่เรียบร้อยใบมะกรูดใส่ก็
อ่ะผงนัวจักหน่อย
ไป เอาผงนัวจักหน่อยครับอ้าว
เสือใส่เลย นี่เอาแค่เนื้อเสือพอเปลี่ยนสีแล้วก็พอแล้วแม่
จ้ะ
เติมเลือดจักหน่อย
เข้มข้นจักหน่อยสีให้มัน น่ากิน ว้า ออกกันคักสีเลือดกับสีเนื้อ สวยงามตามท้องเรื่อง
เอาละครับผมผักที่เราเตรียมไว้
ลงไปเลยจ้ะ
ผักใส่เนาะ
เพราะว่าเนื้อเสือ
กับต้นหอม
โดนหลายมันสิเหนียวได้พ่อ
แม่น
จ้ะ น้ำเดือดเนื้อสุกกับพอแล้วจ้า อืม
โอเคแล้วมันบ่เนี่ย
จ้ะ โอเคเลย
เอาปิดท้ายด้วยข้าวคั่วจักหน่อย
เติม หอมนิดนึงจ้ะ
ชิมยังนะแม่
ไปซิมดีกว่า
โอ้ยชิมเลยเนาะ
โอ้ย
ฮ้อนติเดี๋ยวนี้
อ่อน
เอา เป็นจั่งใด
อื้อหือมันจวดจวดเลยแซ่บ
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มาพบมาพ้อคือเก่าครับ เวลาเก่าเวลาเดิม
เวลาเก่าเวลาเดิม
มื้อนี้
<laughs>
หาผักข้างบ้านกินครับผมแซ่บๆนี่แหละข้างร้านนี่แหละ
ผักในห้อยแล้วปลูกเอาไว้ข้างๆร้านไว้ให้ลูกค้าได้เก็บ
ได้กินแล้วคนละเด้ครับผมเห็นว่าจังนี้
ใส่ออม <laughs> เก็บใส่ออม
ปลูกเล่นๆก็ได้กินอีหลีผักใส่
จ้ะ ผักใส่ผักกอกนี่แหละ
ในเม็ดมันมาจิ้มจิ้มจิ้มไว้ อืมได้กินหลายคนแล้วครับผม
โอ้ยหอมห่วยๆมาจ้ะมา
มาบ่เว้ามากแล้วครับผมมื้อนี้
<coughs> เห็นว่าเขาแล้วมันจะให้ตัว
ได้ผักใส่กับเนื้อเสือนี่แหละครับผมสั่งได้ครับผมมาร้านก็สั่งได้เลยครับผม
อืมแก้วกระอำลำอ้าว
อืม
แซ่บๆน้ำกันพี่น้อง
อืมอืมเนื้อเสือนี่ที่เด็ด
คันใส่ผักใส่ยายนุ่งกับบ่เลยเลยบ่ใส่เพียใส่แตะเลือดซื่อๆ
บ่คันผักใต้นี่มันอำลำเลยครับผมอืม
โอ้สุดน้ำห่วงก็แซ่บมีแห้งเลยเนาะ
แซ่บโอ้ยผักใต้มันยาเจริญอาหารตัว
อืม
ไผกินข้าวบ่แซ่บนี่ลองเฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินเบิ่งเด้อมีผู้สูงอายุอยู่บ้านอ่อม
ออม
อ่อมปลาใส่ผักใส่อ่อมเนื้อใส่ผักใส่ว่าเป็นหมูหรือเนื้อ
ออมใส่ผักใส่ มันพาเจริญอาหารเนาะ
อืมหรือไก่ก็ได้ลองเฮ็ดให้เพิ่นอ่าบ่ว่าคนภาคใดก็ตามลองเฮ็ดอาหารอีสานแบบนี้ลองใส่ผักใส่แล้วมึงครับผมใส่เลือดไปจักหน่อย
สุดยอดยันจะน้ำลายแตกเงาเงียวล่ะ
อืม
<laughs> อืม
กินจั่งซี้นะบ่ต้องมีกับข้าวหลายอย่างนะครับผมกินแค่นี้แหละพออ่อมเนื้อ
สองคนตายาย
อืมคันไผมีกระดูกกระเดี่ยวก็ใส่ไปครับผมพวก
มันเป็นเนื้อพูดเด้พ่อ
เส้นนงเส้นเนื้อ นั่นแหละคล้ายๆเนื้อพูดเนาะคันมีซะดอกแฮ่งแซ่บอืม
<laughs> หวาน อืม
สมัยตะกี้ มีอ่อมผักไทร อ่อมผักกันตง อืม
อืม
อ่อมหนู อ่อมหนูอ่อมนกเนี่ยโอ้ย
บ่มักกันหัวบ้านอย่าบอกจะอ้อมหนูอ้อมนก
โดย
มันแซ่บแท้ๆ
โดยเฉพาะ ปลายฝนต้นหนาว
มันสิมันดีเนาะ
หนูหน้าโอ้โห มันกำลังขุดหูลงจำศีลนะ เอาหน้าหนาว ตัวใหญ่มาก มันจ่วยๆ
เกี่ยวก็แล้วใหม่ๆไปขุดหนูซิ่งหน่อยมาปิ้ง <laughs>
สำหรับคนมักบักเขือก็ใส่บักเขือได้ครับผมอ่อมเนี่ย ใส่มะเขือ ใส่กะหล่ำก็ได้ เว้าได้ไง คันผมผมมักแต่ว่านายฮ้อยบ่มักกะหล่ำ มักผักพื้นบ้านเฮา ผักผักชีลาวแหน่
ใส่ต้นหอมผักชีเฮานี่ล่ะพ่อ
ผัก อืมผักชีลาวผักกันจองอะไรครับผม ผมมัน
ผักกันจองมันสิขม
อืม
อำลำหน่อยนึง
สมมติว่าเฮาบ่มีผักหยังเลยนะครับผม อ่อมแต่เนื้อก็ได้ อ่อมแต่เนื้อ
ว่าว่าแต่มีข่ามีตะไคร้จักหน่อย
แม่น ให้มีหอมข่าตะไคร้จักหน่อย คันบ่มีผักหยัง ใส่ผักอีตู่แป๊บลงไป ก็ได้มันสิบ่มีผักหยังจักอย่างก็ให้มันรู้ไปเนาะ <laughs> เรือนนั้นคือสิขาดคัก
ยามบ่มีก็บ่มีเด้ผัก
อืม จั่งใดก็ให้ลูกให้หลานปลูกมั่งจักอย่างสองอย่างนะแม่เนาะ จากนั้นก็มีต้นหอมภายในบ้าน ก็คือในห้อยปลูกนะ อะไรจะได้ปลูกเลย
ซื้อหอมแขกมากินบ่ทัน
อืม
เกิดหน่อเสยในห้อยก็เอาไปเสียบโหงามว่าซั่น
อืม อยู่บ้านสวนด้วยกัน จังหอมเปรย์หอมใบ ยักษ์ เขาเจ้า
ผักชีใบเลื่อยอะนะ
อ่าเขาเจ้าเอามาเป็นมีจังหากความเนี่ยเขาตัดออกหากไปทำเดี๋ยวนี้ก็ได้เป็นยอดเป็น ต่อยอดไปได้อีกครับผม พันธุ์เขาบ่ต้องไปซื้อยาก
อืม
ใน ในกรณีที่ ยอดผักไส้มันแข็งเนี่ย เราเอาแต่ใบมัน ใบแก่ใบอ่อนใส่ได้เบิดครับผม ต้องไปเนี่ย อืม น้ำมันนัวขนาดนี้
นัวอยู่น้องใส่เลือดอยู่หน่อยนึง
อืม
เลยนัว เข้มข้น
อืม สำคัญอย่าให้เปรี้ยว
อืม
อืมต้องกลมกล่อมแบบนี้ อันเฮ็ดแบบนี้ ยกไปวงเหล้า ซ้อนก็บ่วาง เรียกว่า มันแซ่บ แต่สมัยกี้ทุบแต่ต้นหอมใส่นะแม่เนาะหอมบัว
แม่น หัวหัวใหญ่ๆเนาะ
อืม เรื่องเก่าแล้วมามามา
มา อืม
ทุบเป๊ะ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 โยนโยนลงหม้อ ต้นหอมนี่มี มันมีความ มีมีคุณสมบัติอีกอย่างนึงคือมีความหวานในตัวมัน
กินกับก้อยก็แซ่บว่า
เออ อืม
กุ้ยติ กินแล้ว
ของที่ให้เบิ่งนี่
สมัคร
มันบ่แม่นของเหลือเด้อ ของที่เรามีในร้าน เราพร้อมที่จะขายแล้วก็ มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง อืมอาจสิซ้ำๆอาจสินี่กันจักหน่อยแต่ว่า รสชาตินี่บ่มีซ้ำมีแต่ความกลมกล่อมมีความแซ่บความนัว
อืม
รับรองว่ามากินอยู่ร้านนี่ติดใจทุกคน
โอ้ แซ่บคัก แซ่บจนสมัคร
โดยเฉพาะซี่โครงหมูอีกอันหนึ่ง บ่มีไผคือ รสชาติ มื้อนี้เสี่ยโจ้ก็มาเอาไป เทิงกินเทิงห่อ
โอ้ เจ๊น้องว่าสิลดความอ้วนจังไงแซ่บลดไปได้แล้ว
กินแบบนี้เฮา เป็นพืชที่ปลูกขึ้นเองตามธรรมชาติบ่ได้รด บ่ได้ฉีดยงฉีดยาหยังครับผม ผักบ้านสวนกันเนี่ยมะเขือ เอามาจากเมื่อก่อน จริงแล้วอยากให้ลูกหลาน เนี่ย ปลูกกินเองครับผมภายในบ้านแต่กินในห้องก็ขี้คร้านคือกันล่ะครับผมบ่ได้เห็นคุณค่าดอก พอเฒ่าแก่มาแล้วค่อยรู้ว่าโอ้ย เป็นหยังผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นคือบังคับให้ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหาอยู่หากิน
โอ้ แซ่บ เหงาเอาเหงาเอา เพราะมื้อนี้นายฮ้อยก็กินข้าวหลายเลย
คันแม่นเนื้อเสือคัน
<laughs>
คันบ่มีเนื้อเสือน่องลายก็ได้ครับผม น่องลาย เนื้อเศษก็ได้
อืม
เศษมันเปลวเด้อแซ่บคือกันนะ
พูดแล้ว อืม
อืม
มันกำลังเย็นกำลังแซ่บคัก
มันกำลังขอดแล้ว
<laughs> แม่น
อืมนี่ผักไส้หลายๆเสียแต่นายฮ้อยเป็นคนมักผักไส้ แต่บักแต่หากบ่มักหมากมัน
มันไม่กินก็หลับก็กว่าแซ่บแล้วพ่อ
อืม มักใบมัน
บ่
อืมจักเป็นหยังเป็นคนเหมือนเนาะ
โอ้อีกจะค่ำกัน รู้สึกว่าสิอิ่มแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ยหยาเอาหยาเอา
คันหมากมันน่ะไปลวก ไปลวกหรือไปนึ่งก็ได้กินอยู่
อืม เป็นไง
ยำเข้าในข้าง
แซ่บหลาย
แซ่บ บ่อยากเว้า
<laughs>
พี่น้องเอ้ย
อันนี้ครับกันจะพ่อ
กิน คันคันคันกินได้แบบนี้บ่ตายหรอกครับผม บ่ต้องไปหาหมูหาหมอยากลุกขึ้นมากินข้าวเด้อไผ
น้ำมันนัวนัว
ไผบ่ทันกินข้าว มื้ออื่นพ้อกันผู้ใดบ่ทันกินข้าวมื้ออื่นพ้อกันนี่ครับ
อ่า
อ่อมเสือนี่มาเด้อ มื้ออื่นนะสำหรับคนที่นอนอยู่เด้นอนติดเตียงอยู่หรือว่าไม่ก็ เอ่อ บ่สบายลุกขึ้นมา กินข้าวนำนายฮ้อย มาสั่งอ่อมเสือใส่
<laughs>
อ่อมเสือใส่ผักใส่มื้อสิหาผักใส่มาให้ คันไผ
มี โอ้เดี๋ยวน้องอิ่มแล้วเด้พ่อ
อิ่มครับ
บ่ อุ้ย แซ่บแซ่บมื้อนี้จ้ะ
คุย คุย กำลังคุยกับทางบ้านอยู่เชิญชวนทางบ้านเพิ่นมากินข้าวมื้อ
จ้ะ <coughs>
อืม ถามบอกเพิ่น
ไป อิ่มแล้วเฮาก็เซาตัวละพ่อ
อืม
อิ่มแล้วก็เก็บ ก็คือเก่าแล้วจ้ะฝากพี่ฝากน้องฝากกดไลค์กดแชร์นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาเด้อจ้ะเด
อืมบอก แม่นค้รับ
อ ฮักกันแพงกันอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อจ้ะเด้อ
สำหรับคลิปนี้
สำหรับมื้อนี้
สบายดีทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ขอตัวก่อนจ้ะ สวัสดีค่ะ